ตอนที่หก สวยแล้ว นี่มันบ้าอะไรกัน ใจเย็นๆ เอริก มันก็เหมือนโจทย์ปัญหาอีกข้อเท่านั้นแหละ หารังของมันให้เจอ แล้วก็หนีมังกร เอาชีวิตรอดให้ได้ แต่ว่าทำไมมันยืนนิ่งๆแบบนั้นล่ะ เวทลิ้นมังกรก็เป็นเวทมนต์อย่างหนึ่งนั่นแหละ มังกรมันสุดยอดมาก การร่ายเวทมันติดคูลดาวน์อยู่หรอ เกิดอะไรขึ้น ชอนปลอดภัยสินะ ริเวิร์น ไอ้โง่นั่น ไม่สิ ถึงจะเป็นแบบนั้น พลังเวทก็ถูกใช้มากเกินไป ใช่แล้ว ถ้าฉันต้องการจะแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็ว ฉันก็ต้องขอเวลาเพื่อเตรียมตัวด้วยเหมือนกัน ทีมสำรวจ ตั้งสติเดี๋ยวนี้ ตั้งแถวรูปแบบป้องกันตัว ตั้งโล่ป้องกัน ทุกคนประจำที่ มันมาแล้ว ลมหายใจของมันจะอยู่ได้ ยี่สิบ วินาที ถ้าพวกเราสามารถป้องกันได้ พวกเราก็มีโอกาสรอด ย่า ทุกคน ยันเอาไว้ถึงที่สุด จะไปถึงประตูน่าจะใช้เวลา สิบเจ็ด วินาที ถ้าพวกเราสามารถปิดประตูได้ภายใน สาม วินาที พวกเราก็จะรอด โล ตอนนี้แหละ วิ่ง เร็วเข้า ถ้าโดนจับได้ ไม่รอดแน่ เยี่ยม ถ้าเป็นแบบนี้ล่ะก็ เอ๊ะ ไม่ ไม่มีทางน่า ตัวตนในตำนานที่เล่าขานกันว่าคอยปกป้องมังกร นักรบสปาตอย ฮะ เอลริก ตั้งสติเดี๋ยวนี้ ฉันต้องคิด จะจะช่วยด้วย คนเดียวที่ทำได้ ก็คือฉัน เพราะทุกปัญหา มีคำตอบ โอ๊ย นั่นนั่นมันอะไร อะทำไมทุกอย่างมันดูเปลี่ยนไป ฉันเห็นเส้นอะไรแปลกๆด้วย มันเชื่อมโยงกันราวกับเป็นใยแมงมุมเลย เอ๊ะ ฉันว่าชอนพยายามจะพูดอะไรบางอย่างนะ ฉันไม่ได้ยินเสียงเขาเลยแฮะ หัวของฉันมัน ลบ อะไรนะ โอ้ อ้าว ฉันหลบได้หรอ ฉันไม่ได้คิดไปเองสินะ ฉันเห็นมันจริงๆด้วย เห็นว่ามันจะมาทางไหน เห็นว่าควรจะหลบไปทางไหน ฉันเห็นว่ามันจะโจมตีมายังไง ถ้าเป็นแบบนี้ล่ะก็ ฉันจะปลอดภัย ถ้าฉันไปตามจุดพวกนั้นสินะ แล้วถ้าเกิดมันเป็นกับดักล่ะ โอ้ย ใครก็ได้ อ่า ฉันไม่มีเวลาจะมาคิดอะไรแบบนั้นแล้ว ถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปแล้วก็ พวกเราทั้งหมดจะตายกันอย่างไร้ค่า ทุกคนตามฉันมา ทุกคนเร็วเข้า พาฉันไปด้วย ริเวิร์นรอก่อน ไปกันเถอะ ไปยังที่ที่ฉันมองเห็นทางนี้ ทุกคนหมอบกระโดด ชอนไฟบอลไปที่ขาซ้ายของมัน ในที่สุดพวกเราก็มาถึงประตูแล้ว อีกแค่นิดเดียว เอ่อออกมาได้แล้ว เยี่ยม พวกเรารอดแล้ว ถ้าพวกเราสามารถปิดประตูได้แล้วก็ ใครก็ได้ ช่วยฉันด้วย ได้โปรด ไอ้บ้าเอ้ย ถ้าฉันปิดประตู ฉันก็ต้องทิ้งเขาไว้นะสิ ฉันจะทำยังไงดี ไอ้หมอนี่มันเป็นตัวถ่วงจนวินาทีสุดท้ายเลยเว้ย แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะ ฉันจะปล่อยให้เขาตายที่นี่ไม่ได้ เอลริก